ตอนนี้บ่าว sakjeuk ก็มาอยู่นำบ่าวนูนพี่น้องนี่บ่าวนูนสบายดีท่านผู้ชมนะบ่าวนูนนั่นแหละ
สบายดี
เอ้าบ่าวคำน้อยมาได้เว้ย นั่งลงกันนั่งลงกันโอ้ยนี่อันนี้ของเจ้าอ่ะ ใส่เป็นวะ
เป็น
อันนี้ของเจ้าเขาซื้อมาให้เจ้า นี่อันนี้ ของบ่าวคำน้อยนี่บ่าวคำน้อยท่านผู้ชมเบิ่งแน่นี่เอาใส่มึงดูหมวกทหารนี่นะ มากวะ
ใจเด้อ
ขอบใจเด้ขอบใจท่านผู้ชมที่เบิ่งเด้
ขับใจเด้อบ้านมันตุ้มเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้
ฝากมันไลค์ของแชร์เด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ติดตามเนาะ
ติดตามบ่าว sakjeuk แด้
คิดแด้
เนาะพี่น้องเด้อ sakjeuk channel มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ทักจึกทักเข้ามาแล้ว
sakjeuk มาแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบใจคำน้อย มานูนเนาะ มานูนขอบใจท่านผู้ชมเด้
สวัสดี
ขอบใจท่านผู้ชมเด้อนี่
ขอบใจผู้ชมเด้อ
โอ้มานั่งร่วมกันหน่อยหนึงจะไปไสมาจะคือบ่มางานว่านนี่นะ
ไป
เดี๋ยวมาพี่ดู ให้ท่านผู้ชมเห็นหน้าเด้
ไป
จะไปใช้คือ บ่มาร่วมงาน
ไปพูนเพิ่นขึ้น
ฮะ
ไปน้ำพื้น
ไปใช่ก่อน
เพิ่นน้ำพื้น
พ่อจะบ่มา คำน้อยอยู่พี่ไอ้ คำน้อยอยู่พี่ น้ำน้องนี่นะ อัน เจ้าห้ามานี่
เอ๊ะนะฮะมา
โอ้เจ้าบ่ได้ฟ้อนลำวงเลย
ต่อไป
ต่อไปเอา ต่อไปเอา
ไปเฮ็ดเฮือนนำอายบ้านนะ
โอ้ มีแต่บอกคำหน่อยฟ้อนลำวงเมื่อวานนี่นะ
คำอย่างนี้
ม่วนบ่ โอ้ยอย่าไอ้ใช่กันวะ
เอ้ยไอ้อยู่พุ่น
คัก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  อันน่ะจะ ไปป่าเลยจะไปใช่ก่อน
ลงไปอันไป ทางเก้าลงคุยเมียง
ไปใช่อีก
เลาะไปพุ่นน่ะ ออกไปพุ่น
เห็นพ่อบ่
เห็น
พ่อคนไทยนะ
มาหมดละ
มาหมดแหละอยู่ใส่
อยู่ทิศต้นหมักม่วงอยู่เนี่ย
โอ้พ่อคิงก็อยู่หั่น
จุกกอน เป็นไข้
พ่อคิงไข่ โอ้
ไข้ใบยงกับไข่หมด
ยงกับไข่เอาตายพี่น้องบ่ยงกับไข่
ดูดีๆค่อยร้อนไปละเมื่อย
นางมุกเด้
อีมุกก็อยู่หั่น
มุกก็อยู่หั่น
มาตีจอม
มาแต่จอม อ้าวว่าคุณอ้าวสบายดีท่านผู้ชมเลย
สบายดีมาแต่ซุม
อ้าวนบดีๆโอ้นบงามๆหมู่บ้านนี่ยังเป็นคนคำหูอยู่นางลงนบงามๆสบายดีท่านผู้ชม สอบไหมยัง
มีผ้าบ่
หา
พาเนี่ย
มันมีตี้อยู่พุ่นติ
เออ
เอายัง โมเมน
ในโมเมนต์
โอ้ของแท้นี่นะ มีสักจึกเห็นอยู่เฮือนครัวเจ้าพุ่น
มีพุ่น
คำน้อย
มีผ้าหันกับบ่มี
ไอ้นี่อย่ากินเหล้าหลายเด้อ <coughs> กินเหล้าหลายโพดไอ้นะ เมื่อวานนี่เต็มที่มันบ่
กินเบียร์
ขึ้นแย่
โอ้ย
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 เห็บคอนี่หน่อย
แหบคอ โอ้บังกะโลเจ้าคักเนาะ อันน่ะ มนุนบ่กลับไปอีกติบัดนี้
ไปละ
เมื่อยแม่นบ่ โอ้ยผาดผ่อนลำวงเนาะเมื่อวานนี้
ไปมานำนอนการมาบ่ได้ นอนจาก3คืน
มันใกล้โพดแม่นบ่
อู้ไกล
คันบ่าวนูนว่าใกล้แล้วก็ยอมแล้วเด้นี่นะ
มันก็บ่นอนไปละไปมาแต่เมื่อคืนนี้
บ่หลอนไป
มาแต่เมื่อคืนนี้มาละไป
มาฮอดเมื่อคืนนี้ เจ้าได้กินเหล้ากินเบียร์นำเขาอีกบ่
กินเบียร์แล้วบ่คูดหันวันนึงก็บ่ปกันนะ หลับแต่4 โมงใกล้ต้นคันโอ้ย้
โอ ตายๆบ่คูณนะ บ่คำน้อยบ่ได้อาละวาดติ
บ่ จะถึง
เมาแล้วก็ไปนอนแม่นบ่
เมาร้อน
โอ้ตำรวจมาในวานนี่นะแม่นบ่ <laughs> จับได้เด้
เต้นตกจกจก
ทหารก็มา ใส่เบิ่งดูใส่เบิ่งดูคืออยู่บ่ ใส่เป็นอยู่บ่บ่นูน
แบนใช่ก็เป็นมัดเนี่ย
ลองเบิ่งดู
ผมเนี่ย
หีดซิปแด้ มันมีอันติดเด้
ติด
มีอันติด
มีอันติด
มีดุมติดของหมอนูนมีซิปของหมอนูน
มี อันชิป
บ่แม่นตัวนี้ติดตัวเทิง
ทึ่งเนาะ
บ่แม่น <laughs> ติดก่อนก็ได้เด้อ บ่คูณสร้างติบ่นูนน่ะ เห็นแต่ตาบัดนี้นะเออเข้าไปแล้วยุงก็บ่กัด คักบ่
ยุงก็บ่ครบ
มักเนาะ
นะ
เออเอาบ่คำน้อยเออ
ไทยนี้
โอ้เจ้าเลี้ยงไก่ว่าเจ้าสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ข้อยเห็นนะ
ยังปิด
เลี้ยงเป็ดอ๋อพี่น้อง
จุนไข่ก็
อ่ะจืนไหมจืนไหม
เป็นมา
นี่น่ะมัน
มี
โอ้ยจะได้จะว่าบ่มีอ้าวเบิ่งเบานูนจืนไข่เนาะจืนให้เบิ่งได้
จุนไข่ไปกินข้าวตอนเช้า
เฮ็ดจะได้จืนไข่อ่ะยังจื้ออยู่บ่
หรือว่า
จื้ออยู่บ่วิธีจืนไข่นะ บ่าว sakjeuk คือว่าเคยสอนอยู่นะอยู่บ้านห้วยเมียงนะ
แต่ว่าลืมเลยติ
ฮะ เอาลืมจังไดก็ทับไข่เนาะ
ครับไข่
ไข่แล้ว เอาเกลือแป้งนัวใส่แล้วก็คนๆๆให้มันหมุน คนหมุนแล้วก็เอาน้ำมันใส่หม้อ เออน้ำมันใส่หม้อแล้วน้ำมันเดือดแล้วก็ถอกลงมันดังจวาดแล้ว
ให้ตรงไหนวะมัน แต่กินกับภาษาเอาตัวสร้างบ่
โว้ยแต่กินคนเดียวก็ได้นะ
ยากซ่าก็ต้มกินเลย
เกลือ
เออ บ่เจ้าเอาไข่มาก่อน ถ้วยก็ล้างแล้วถ้วยบ่ล้างเนาะล้างถ้วยก่อน ล้างถ้วยมาแล้วก็เอาไข่มาทับปกปก ล้างถ้วยก่อน ไปใช้บ่นี่
ไปบันทึงนะ
โอเคโอเค เออล้างถ้วยเนาะ ล้างก่อน
โอ้ยคือลาง
เท่านั้นเราจะตักน้ำใส่คุนี้สบายกว่าบ่นู่น นี่จะเปิดน้ำใส่คุนี้เอามาอยู่นี่มาล้างอยู่นี่นี่ง่ายกว่า
เพราะว่าต่อไฟขึ้นมานี่
ว่า ก็ได้ต่อสายขึ้นมาเทิงก็ได้ เดี๋ยวคันบ่าวสักจิกมีโอกาสมาธนาเนาะเฮ็ดกิจกรรมพี่น้องเนาะ ต่อสาย ใส่อันนั้นอยู่บ่ เอาบ่เอาสบู่ล้างได้เอาอันน่ะสไลด์เด้บ่นู่น
แล่นี่
ว่า บ่ได้ว่าเอาสบู่ล้างถ้วยบ่แม่นเด้ อืม ล้างถ้วยแล้วบัดนี้ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่ว่าบ่าวสกิกสอนบ่าวนูนผัดผักบุ้ง สอนบ่าวนูนทอดไข่ อยู่บ้านห้วยโตงเนาะผู้ใดเคยติดตามบ่าวสกิกก็สิเคยเห็นเนาะว่าบ่าวสกิกสอนบ่าวนูนเรียบร้อยแล้ว ก็บ่แม่นแต่บ่าวสกิกสอนเนาะหลายๆคนก็ได้สอน เอาไข่ไปวันนี้นะ เอาไข่ไปแล้วก็โบะไข่ทับไข่ ทับปกนะ ทับปกแล้วก็ ทับปกเลยก็ เอาลงก่อนเอาลง มาเบิ่งพี่น้อง จกเอาไข่ออกมา หน่อยหนึ่งก่อน เอาอันนั้นมาเอาบวงมา ตรงมอฮะ
นี่
ทับข้างกลางจับอย่างสี่ จับในนี้ เอานี่ซับนี่ แห้งแห้ง แห้ง โอ้ย แห้งซับก่อนนี่ ซับแห้งๆนะ ซับคือจะซับหมูป่านะ แกะออกมาวะนี่โอเค เอาหน่อยไม่มาอีก ซับแห้งๆแห้งๆ เป็นอะไรที่วะนี่ โอเค อีกหน่อยนึง โอ้บานูนเป็นอะไรดิ ซับแห้งๆ เอ้ย อ้าวมานี่ใส่เกลือ ใส่เป็นนัว ใส่ เกลือเป็นนัวเจ้า เอาให้ใส่บวงฮะ ให้ใส่บวงฮะ ใส่เครื่องบวงกับพ่อ โอเคพอแล้ว เดี๋ยวมันสิหล่นโอเคเอา
ลง
ใส่ลายมันหล่น บาดไปอาบน้ำจากสิหัวมันยังหล่นเอาน้ำปลาใส่มานี่นะนี่น้ำปลาใส่บวงหนึ่งพอดีเลย แกะออกมา บ่ต้องใส่เกลือก็ได้ครับใส่น้ำปลาใส่บวงหนึ่งพอดีเลย บีบ พอแล้ว โอเคคนมานี่นะ คนแห้งๆนะ เดี๋ยวนี้เบิ้งไอ้สักเจ็ดคนให้เบิ้งยังไงนี่สิ เห็นกับบาสกิ จุ๊บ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  แห้งๆ คันมื้อหน้าแหละจะมีผักบัวผักเทียมกะ เอาผักบัวมาใส่หน่อยหนึ่งหอมผักบัวสีเขียวนะ คันบ่มีก็บ่เป็นหยัง ค้างหม้อขึ้นมานี่นะ ค้างหม้อขึ้น ในหม้อจ้ะ ค้างขึ้นเลย ดังไฟลุกๆเฮาจัง น่ากิน น้ำมันใส่บ่นี่
ผักหอมเอาผักหอมอยู่อะนะ
มีผักหอมอ่ะ
จึงสลายคอไข่
บ่ต้องใส่หลายเด้อ
มันต่ำแล้วหรือเปล่าพอ
โอเคพอแล้ว ยื้อไปเด้อสำนาแล้วเจ้าเงี้ยงเงี้ยงให้น้ำมันมันถ่วมมันเลย
เออแสบแสบ
เงี้ยง
แสบสุด
เงี้ยง เงี้ยงให้มัน บ่ได้น้ำมันถือแล้วมันจะบ่ติดหม้อนะ โอเคบ่มีกระเทียมบ่ มีกระเทียมบ่มีกระ
ผักเทียมมีโอ้
ทับปก
ลุงก็มีผักเทียมมาแซ่บลุง
เออบ่มีก็บ่เป็นหยังหรอกบ่ข้าว
บ่มีก็บ่เป็นหยัง
ถ่ายเบิ่นึงน้ำมันเดือดแล้วก็ สวดใส่แล้ว เป็นแผ่นแล้ว
แม่น
โอ้เชฟโน่นพี่น้อง
สักเก่งกันก็เลย
รออีกหน่อยนึง
ขึ้นว่าอันนี้นี่สิเนี่ยเอาดีเอาเด้อ เอาไอ้นุ่นเป็นยังกิน
ถอดไข่ถอดไข่ เจียวไข่
โอ้เจียวไข่ไอ้แบ่งไข่มาให้เราเด้อเพิ่นอันน่ะ แบ่งกันพุละ10หน่วย เหมือนซื้อมาซอกเตะ คนละ 10
น่าจะได้แล้วโอเค
อ่า
เอาถอกใส่เลย เอาถอกใส่รถจวดเลย นี่ควัดลงมันมืด ควัดลงมันมืด ควัดลงมันมืด นี่เจ้าตักบอลมันลายนี่ไปใส่บอลมันหน่อย นี่ บอลนูนตักจังซี่เนาะ ตักจังซี่เนาะ ใส่จังซี่อ่ะ ตักออก ตักไปถอกใส่แคม นี่ ตักใส่แคมตักไปไว้ดิ ตักใส่แคมไปเลย ต้องเห็ดไฟอ่อนๆนิดนึงมันซีทีเลยตักออกมาเลย เห็นบ่ น่ากินบ่มันนี่พูด โอ้คันเรามีผักหอมนี่น่ากินกว่านี้มันสะขึ้นไปทางนั้น ขัดที่ขานตักอะ เฮ็ดจังซี่ก็ได้นี่เอามือเงียง โอ้ น่ากินขนาด เงียงเงียงคือไอ้สักจิกเฮ็ด เงียงเมื่อกี้
คนเลยเนาะ
บ่คน ไข่แผ่นไผอีกคน คันไข่คนก็ต่างหาก จิ้ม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  จิ้ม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 แบบนี้ โอ้น่ากินแท้ น่ากินแท้พี่น้อง อ่ะ เบอร์หนึ่งเจ้าเบิ่งคันมันแฮมแล้วก็ปีน โอ้น่ากินคักเนาะ หอมบ่
หอมอยู่
โอเค หาอีกหน่อยหนึง ลองจิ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 ข้างๆดู เออ เออนะ เออให้มัน เออเจ้าเฮ็ดทั่วๆเลย เออบ่ให้มันติดหม้อนะ
น้ำมันบ่พอ
อ๋อ โอเคแล้วสินี่ นี่ เอ้ย ปีนลงมาเลย โอเค โอเคอ่ะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ เอ้ยสุดยอดเลยนะ ปรุงเลยบัดนี้นะ เอ้ยโอ้โหพี่น้อง
ไอ้พูดเลย
ไป
คน
ซีมึงดูแซ่บอยู่
ไข่เอา
ซีมึงดู
ไข่
เป็นจังได รสชาติ จักจ้า กินเลยบัดนี้นะ
อ้าวยังไม่ได้จื้อ
โอ้ยอยากกินก็จืนโอ้ ยังเอาจืน
ขอดลงมันเลย จืดเลยที่บัดนี้ เฮ็ดเป็นบ่เทนา หม้อจะเอามาใส่น้ำเลยมันจึงบ่ติดมื้อหน้าเฮ็ดกินง่าย เอามาใส่น้ำไว้เลย
บ่ ไม่เห็น
ใส่น้ำเลย เอาน้ำถอกใส่เพราะว่า
ทำ ทำขั่ว
เมื่อหน้าเจ้าแต่งกินมันจึง
จะมาจับหน่อย
โอเคกินข้าวโลดวันนี้นะ
ไปกินข้าว ไอเอก เข้าไว้ บอกกินป่ะ
กินแม่กินแม่วันโน้นมันนี่นะ
มากินอยู่ลุ่มพี่กินหันอ้วย ไอ้แก้วมาไปเข้า
ไอ้แก้วไอ้กี้แก้วกินข้าวเด้อ
แก้วเข้า
กินแม่กินแม่
มา
อ่ะมาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำเบาโน่นมาแม่ไอ้กี้แก้ว เบาโน่นห้องกินข้าวนะ
กินข้าวเท่าหน่อย ว่า
บ่นูนทอดไข่
กินข้าวเช้า
พวกเจ้าเป็นข้าวเซาวะ
ด้วย อ๋อส่งเรียกไล่ขึ้นมา แต่เช้าบ่มีแต่นึ่งข้าวปะแล้วก็ไปเลย
แต่งกินวะ
บ่นูน เชฟนูน
โอ้ เสียบนวลจิตไข่เป็นแล้ว โอ้ไปอยากกินกิน
กินนะกินรถกินรถ
โอ้ครับ
โธ่คนนี้
มันนี่ไปบ้านดีไปดีมันนี่ นอนที่นี่
นอน
เออพอดีพ่อมันมามันพ่อมันมาปีสินหมูอยู่นี่มันว่าพ่อมันเจ็บมาขาย
เออ พ่อมา
มันเจ็บแล้วบ่นี่อยู่นี่ล่ะสินหมู
เออ อันนั้นแหละ โอ้บ่ได้ล้างซ้ำ
มันเวยหมดนี่
โอ้ บ่น่ากะล้าง
พ่อมันก็มาแล้วพ่อคนไทย
เออ
เอากินเลยกินเลยเด้อตามสบายแล้วเด้อ
พาไปกินข้าวด้วยกันไหม
อร่อยเลย
ฮะ กินข้าวเช้า
โอ้ยพี่น้อง กินไข่บ่นูนแซ่บเด้เนาะ แซ่บใน3โลกเลย
ล้างมือก่อนนั่น
บ่ได้
ล้างมือ
VIP แท้ๆนี่บ่ได้กินน้ำเหล้าเลยพี่น้อง
หรือเอาน้ำซื้อหั่นต้มไข่
ระดับ VIP ป่ะ
โอ้ระดับ VIP
เอาเขามาไล่
ก็เขากองนำได้ว่ากองคนดังอย่างเลย้
ไอ
ได้นำเขานำน้องชายก็ดีแล้ว
บ่เป็นตา บ่เป็นตาแพงแต่คนดังเลย
คนดังวะสดตอปอดิ
ส่วนต่อพอ
เอากินกินกิน
โอ้เบาเอกล้างมืออีก
บอกมันกินได้หลาย
กันล้างมืออีก
5 หนู 7 หนู เขาว่า
อ่ะกินข้าวห้องท่านผู้ชมกินข้าวเด้อ
ได้กินข้าว
ท่านผู้ชมกินข้าวแล้ว
กินข้าวเช้าลูก
ข้าวเช้าได้นี่พี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้บาวสักจิกก็ สิขอลาไปก่อนเนาะพบกันใหม่ EP ต่อไปสำหรับมื้อนี้ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี แล้วก่อนจากกัน ฝากติดตามเพลง กลับมาได้บ่เนาะภาษาไทยภาษาลาวก็ได้แล้วก็เพลง
ลมเดือนธันวาพัดพาอายสั่นหอบเอาความหนาวนั้นหนาวสะบัดถึงช่วงใน
กลับมาได้บ่แล้วก็เพลง ฮักเก่ายังคอยแล้วก็เพลง
ลมเพลมพัดแสนสาหัสหัวใจอายเจอลมหนาวข้าวได้คิดเห็นแต่หน้าคน
บ่มีดีกรีแล้วก็เพลง ขอบใจเนาะ HJP Music พี่น้องเนาะอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสักจิกในเด้อ
ไปอยู่สิเล น้องเจ้า ลมพัดเป่าให้เจ้านั้นคืนกลับมาไปอยู่สิเลน้องลากลับมา
กับช่องใหม่ของบ่าวสักจิกเนาะ สำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านซื้อใดใครมาอยู่ดีมีแรงพี่
น้ำมัน
อายได้บ่
น้องเอ้ยบ๊ายบาย
น้ำมันมีแล้ว
ลมเดือนธันวามันหนาวแท้นอกลับมาได้บ่ได้บ่คนดี
เอาละ
ลมเจ้าเอ๋ยช่วยพัดไปบอกผู้เบาบ้านนอกยังคอยเจ้าอยู่ให้กลับมาเด้อมาเด้อโยดชูบ่มีเจ้าอยู่อายคงตายแน่นอน